นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าเรารู้เรื่องราวในอดีตได้อย่างไร ใครเล่าให้เราฟัง หรือมีหลักฐานอะไรที่ช่วยบอกเล่าเรื่องราวในสมัยก่อน หลักฐานทางประวัติศาสตร์ คือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์ใช้ในการศึกษาเรื่องราวในอดีต เช่น หนังสือเก่า ภาพวาด โบราณวัตถุ หรือเอกสารราชการ หลักฐานทางประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นสองประเภท คือหลักฐานลายลักษณ์อักษร เช่น จดหมาย และหลักฐานไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น เครื่องมือหิน หรือภาพเขียนผนังถ้ำ เพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เราจึงรู้ว่าคนในอดีตคิดอย่างไร ใช้ชีวิตแบบไหน และสังคมเปลี่ยนไปอย่างไร